กินน้อยๆแค่กินกินอย่างไปทุกอย่าง
สวัสดีจ้า วันนี้มาฉลองพันซับ
ล้มดีบ่
<laughs> กินข้าวกับน้ำน้ำพริกปลาร้า
แต่ก็ซอยออกเนี่ยมันไงแต่ก็ซอยของ
มี
กินยังไม่ประโยชน์เลย
มีอันนี้นะจ๊ะ ปลากระป๋อง
เอาเอาเอา
อันนี้ข้าวเจ้าเนาะ ปลาร้าจ้ะปลาร้าปลาร้าซับ
ไหนเราเบิ่งก่อน ไอ้ข้าอยู่ไหนล่ะพ่อข้า
อันนี้ก็เป็นผักจ้ะผักแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งมี ผักชีลาว อันนี้หอมแดง หอมแดงมาทั้งต้นเลยหอมแดง แล้วก็มีแตงกวา เดี๋ยวมากินกันจ้า หิวข้าวล่ะเมื่อเช้าบ่ได้กินข้าวทำแต่ขนมจีนน้ำยาหมูให้ลุงมนจ้ะ ซื้อ อ่ากาวกับท่อน้ำเนาะ กินกัน ลิ้นชักเปิดเลย เธออะไรค่ะนมนะเด้อ นม หอมแดงอร่อยด้วยจ้ะหอมแดง อร่อยมาก ต้นมัน กินนี่ขึ้นจมูกแล้ว บางที่ขายของไม่มีเวลาทำกับข้าวก็กินแบบนี้จ้ะ ง่ายๆ
ปีกับเขา ท่านกินแต่ปลาร้าเพียวๆมันก็จะทรงเค็มจักหน่อยเนาะก็เลยเอาปลากระป๋องมาใส่พอให้มันนัวๆเข้มข้นแล้วก็ไม่เค็มจ้ะอร่อยพอดี ชิม
แตงกวา อืม ผัก ผักไม่ได้ปลูกเองนะ ลุงมนเลี้ยงไก่หลาย <coughs> มันเขีย ถ้าปลูกต้นใหม่ก็เขียแล้วเนาะ หอมแดง หอมแดงเนี่ยอร่อย หอม มีเปิดลิ้นชักเอาเลย ลูกค้ามาซื้อของ <laughs> ผักชีลาว หมดละ หมดเรียบร้อยแล้วจ้ะ อร่อย อันนี้เดี๋ยวเอาไว้กินตอนเย็นต่อไป เอาไว้ทอดใส่หอมก็อร่อยนะ ทอดใส่หอมเนี่ย ทอดใส่ไข่ก็อร่อยได้จ้ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ กินอิ่มมีความสุข <laughs> ให้ทุกท่านมีความสุขนะจ๊ะ แล้วก็กินอิ่มนอนหลับสุขภาพแข็งแรงจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องบ้านสวนลุงมนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ะ